มาต่อกันที่การจัดตั้งรัฐบาลของคุณแพทองธารนะคะ ที่นอกจากจะต้องลุ้นในตัวของรัฐมนตรีการตรวจสอบคุณสมบัติความสุ่มเสี่ยงต่างๆ กรณีของการผิดจริยธรรมแล้ว นโยบายที่ต้องเดินต่อและถูกให้ความสำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของสวัสดิการต่างๆ และความเป็นธรรมต่างๆ ในสังคมด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ภาคประชาชนกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือ พีมูฟ เรียกร้องมาตลอดและล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวด้วยเสนอนโยบาย สิบ ด้านให้กับครม.ชุดใหม่ค่ะ เมื่อวานนี้ตัวแทน พีมูฟ นะคะเดินทางไปยื่นหนังสือถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะเพื่อเสนอนโยบายกลไกการแก้ปัญหาโดยภาคประชาชนเพราะเวลานี้ครม.ใหม่อยู่ระหว่างการเตรียมนำชื่อขึ้นทูลเกล้านะคะและเตรียมประชุมครม.นัดพิเศษเพื่อเสนอร่างนโยบายและแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภา พีมูฟ ก็เลยรวบรวมข้อเสนอนโยบาย สิบ ด้านขึ้นมาเสนอเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมในสังคมนั่นเอง สิบ ด้านอย่างเช่นเรื่องของประชาธิปไตยการปฏิรูปท้องถิ่นกระบวนการยุติธรรม เรื่องของนโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการคุ้มครองชาติพันธุ์และสิทธิความเป็นมนุษย์รวมถึงนโยบายรัฐสวัสดิการด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะก็เดินขบวนต่อไปที่พรรคประชาธิปัตย์เพื่อยื่นข้อเสนอต่อนายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งก็คาดการณ์กันว่าพรรคประชาธิปัตย์จะได้รับการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีนะสองตำแหน่งด้วยกันก็คือรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งนโยบายการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญนะคะที่มีการเสนอเอาไว้อย่างเช่นการยกเลิกนโยบายทวงคืนผืนป่าอันเกิดมาจากแผนแม่บทการแก้ปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้การบุกรุกที่ดินรัฐและการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนมีการให้ยกเลิกมติครม.สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และทบทวนมติครม.วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องของมาตรการและแนวทางการแก้ปัญหาชุมชนในพื้นที่ป่าไม้ทุกประเภท นอกจากนี้นะคะก็ยังมีข้อเสนออีกหลายเรื่องเลยนะคะที่ให้ทบทวนกฎหมายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพรบอุทยานแห่งชาติพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพรบป่าชุมชนซึ่งก็เกี่ยวข้องกับภารกิจของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยตรงและอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกคาดหวังเหมือนกันคือการเดินหน้าโฉนดชุมชนซึ่งเป็นนโยบายสำคัญที่ผลักดันกันมาตั้งแต่รัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ในสมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจึงอยากจะให้สานต่อเรื่องนี้กันอย่างชัดเจนด้วยค่ะ